สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปอนพาเพื่อนๆเที่ยววัดตองกายนะครับหนองควายหางดงนี่เองเนาะ ถ้าไงก็กดไลค์กด Subscribe ปอนด้วยนะครับ เดินเข้ามาเนาะ ก็จะมีสิ่งคู่เหมือนเดิม เข้าไปข้างในกันเลยครับ ยินดีต้อนรับกับจักรยานสีม่วง ด้านซ้ายก็เป็นหอระฆังนะครับหอระฆังเนาะ มืดฟ้ามัวฝนหน่อยวันนี้ ตรงนี้ก็เป็นท้าวจตุโลปาลสีนะครับ นี่ ท้าวจตุวาสีเดี๋ยวปอนเข้าไปดูใกล้ๆเนาะ นี่นะครับ แล้วก็จะมี เทพทั้งสี่ ตรงนี้นะครับ หอระฆังสูง3ชั้นนะครับ สวยงามอยู่นะครับ วัดตองกายเนาะ เดินเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเป็น <coughs> พระวิหารนะครับ เห็นไหม พระวิหารข้างหน้าก็จะมี องค์พระศิวลี หลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วก็จะมีองค์พระสังกัจจายเนาะครูบาศรีวิชัยอยู่ด้านหลังนะครับ เนาะ ส่วนด้านนี้นะครับ <coughs> ก็จะเป็นพระที่เขา เอามาถวายทานไว้นะครับ ส่วนมากเป็นองค์พระศิวลีเยอะเลยเนาะ <coughs> เดินเข้าบันไดหน้าคู่นะครับ ก็จะเข้าสู่ตัวพระวิหารเนาะ พระวิหารก็ปิดอยู่นะครับ <coughs> เนาะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านใน <coughs> นี่ สวยนะครับ ถือว่าสวยเลยทีเดียว 1 2 3 4 5 ฉัตร5ชั้นนะครับ ความหมายก็รู้ๆกันอยู่เนาะ นะครับ ป่าเราก็ออกไปดูข้างนอกกันต่อนะครับ วันนี้มีตลาดนัดด้วย วัดตองกายนะครับ <coughs> เดินออกมาด้านหลังนะครับ <coughs> ก็มีหลวง <coughs> ปู่ฤาษีองค์พระพิฆเนศอยู่ด้านนี้นะครับ <coughs> เห็นไหมเอ่ย นะครับ นี่หอระฆัง ไป เดินเข้าไปข้างในนะครับ ต้นลีลาวดีสวยๆ เนาะ ตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันไม่รู้เนาะ <coughs> อ๋อ เขารื้อ น่าจะตัวองค์พระวิหารเนาะ นี่เขาก็เปิดหน้าต่างไว้ระบายลมเนาะ ส่วนองค์เจดีย์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังพระวิหาร นี่ องค์เจดีย์นะครับ วัดตองกายเนาะ ก็จะมีท้าวอมรินทาธิราชหรือพระอินทร์นะครับ เนาะ สำหรับคนบูชานะครับ กราบไหว้ได้นะครับ องค์พระพุทธรูปเนาะ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ อันนี้ก็หลวงพ่อพระมาลัยนะครับ โอเค สำหรับทริปวัดตองกาย ปอนขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าไงกดไลค์ กด Subscribe ปอนด้วยนะครับ สวัสดีครับ